โอ้ย ขาดพี่น้อง โอ้ย ขาดพี่น้อง โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม มื้อนี้ค่ำๆครับบรรยากาศแรงๆพาพี่พาน้องมายามเบ็ดกบครับไปกันเลยครับ มาพี่น้องเดี๋ยวผมปรับไฟก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นปรับไฟ นี่ ปรับไฟโอเคมา หลังแรกแหกมานพี่น้อง <coughs> มาแต่กล่องยังนะ หักผ้าหักใบออกจากกล่องกันครับ ตัวหนึ่ง กบหน่อยพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามเลย ใส่ของก่อนครับ ใส่เงี้ยขี่กระเดือนครับพี่น้อง นี่ก็ครึ่ง นี่มาตัวที่สองครับตัวที่สองตัวหนึ่งในนี่ครับ นี่ ตัวที่สองครับ ใหญ่กว่าตัวที่แรกอยู่ครับ เก็บใส่ของครับ เกาะขี่กระเดือนเท่ากับบ่ต้องเกาะ มากมายเลยครับ เกาะกึ่งกลาง ปึ๊บ ปล่อยเลย ปัก ไปเบื้องหลังต่อไป เอาไปก่อนยังนะ โอ้ยลังมีร้อนพี่น้อง หลังนี้รุดครับ ใส่เบ็ด30หลังครับ ใส่เบ็ด30หลัง แต่ว่าใส่เบ็ดกบอยู่ประมาณ <coughs> 20กว่าหลังนี่แหละครับ ตัวนี้ยังเหลือ เดี๋ยวแวะมาเบิ่งนี่ครับ ตัวนี้ก็รุดครับพี่น้อง หลังมันยังเหลือ ตัวนี้รุดครับเบิ่ง เหงื่อเยินเลย ใส่เอาแค่พอได้กินครับพี่น้องเบ็ด30หลัง ไป
หน่อไม้
เดี๋ยวกลับมาทาง
หน่อไม้
เดี๋ยวมาตัดออก มา โอ้ย กำลังที่มากินเบ็ดนะเห็นบ่ เห็นว่าตามันนะ กบครับพี่น้องกำลังที่มากินเบ็ด กบเนาะ โมเมนต์กำลังครับมันหลุดครับ เอาอยู่บ่
เอาเลย คุบ
โอ้ตัวนั้นนะนั่งเฝ้าอยู่นะเห็นบ่
ให้มันกินก่อน
นั่งเฝ้าเบ็ดนะ ตัวนี้ตัวน้อยพี่น้อง เหงื่อเบิดบ่หรือจังไง
มันกินหรอวะ
ยังบ่ทันได้กินมันนั่งเฝ้าอยู่ มันสูงโพดวะ เดี๋ยวเอาแต่ฟังเอาแต่ตัวใหญ่ๆฟัง พี่น้องเห็นบ่ครับ ไหนแต่ก่อนมึง นี่ครับ นะ ชื่อสิบ่เห็นนะครับจอมไฟผมมันนั่งตาเหลือมเมาๆอยู่ อ่ะ ไปครับ
คูปเอาติล่ะ
มันหลุดหรือมันสูง บ่สูงนะ ทับไม้ก่อนครับพี่น้อง มันกบตัวหน่อยครับ คือจังมันกระโดดบ่ถึงนี่ละ ไป ยังเหลือเหนียวอยู่ ท่านบริใส่มันหก ออกไปทีเลย มาตามมา
เปิดแล้ว
พี่น้องครับพี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับ ช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ด โอ้ยตรงใหญ่เลยครับ โอ้ย
โอ้
ขาดพี่น้อง โอ้โห ขาดครับ โอ้ ผมไม่ได้เอากระตองมา ตายฮะอุ้ยแต่เสียดายครับ ไปเบื้องหลังไหมพี่น้อง โอ้ยน่าเสียดายอีนี้ครับ โอ้ยขันหัก
เก็บหมากมันนะ
ขันเก่านะ
หมากเสียไปใส่ละ
ฮะ นี่
อันแล้วเสียไปใส่
นี่สักหลัง เราไปเกาะไปถึง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายดิครับ มันเป็นเบ็ดเก่าครับพี่น้อง โอ้ย ตัวซ้ำแขนผมเลยครับบริท่ายให้เบิ่งตอนน่ะคือสิเห็นตอนมันดิ่นอยู่เนาะครับ โอ้ย มันเป็นเบ็ดเก่าครับพี่น้องเบ็ดตั้งแต่ปีกาย โอ้ยเสียดายเด้ครับ ตัวใหญ่เลย ตัวนี้ก็ดึง โอ้ยหลุดครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวผมสิ มาใส่เบ็ดปลาเบิ่งครับเดี๋ยวเอาซุ่มเบ็ดใหม่มาใส่ครับ
ถือดีๆนะเบ็ดนะ
ย่อขึ้นตรงนี้ไปเพื่อ
โลดไปปักไปโลด
โอ้ยเสียดายเด้พี่น้องเลย ตัวใหญ่เลยครับ วัดลากขึ้นมา ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ น่าเสียดายครับปลาคอใหญ่ตัวสำแขนนี่ครับดึงเบ็ดขาดเลยคามือครับ มื้อนี้ก็ได้3ตัวครับพี่น้องเบ็ด30หลัง เพราะว่า ก่อนที่มาใส่นะฝนมันตก เลยจะกบพ่วงกำลังจะกินเบ็ดครับแต่ว่าผมสิยามรอบเดียวเอาไว้ยามมื้ออื่น ติดตาม EP ตอนเช้าอีกมื้ออื่นเนาะครับเนาะสำหรับแรงมื้อนี้ค่ำนี้ ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายตั้งใจครับสวัสดีครับ ไป